เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีรัฐมนตรีช่วยสาธิตย้ำไฟเซอร์ถึงไทยตามกำหนดเดิมนักเรียนลงทะเบียนแล้ว สี่ล้านห้าแสน คนใช้สถานศึกษาเป็นจุดบริการฉีดเด็กก่อนนำไปใช้บูสเตอร์เข็มสามซึ่งขึ้นอยู่กับความสมัครใจแนะเตรียมตัวให้พร้อม เจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีณัชชาโฆษกก้าวไกลอัดรัฐขยายพรกฉุกเฉินยิ่งตอกย้ำสื่อสารล้มเหลวแนะนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรเลิกเล่นเกมการเมืองนับจำนวนสสในสังกัดเร่งช่วยเหลือประชาชน เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รอยลประธานคณะกรรมการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำเผยภาพรวมสถานการณ์น้ำในปีนี้ยังเอาอยู่น้ำเหนือไม่มากนักเชื่อไม่เกิดอุทกภัยใหญ่เหมือนปีหกสิบหรือปีห้าสี่อย่างแน่นอน ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยฝนลดลงยกเว้นภาคเหนือและภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนภาคกลางภาคใต้กรุงเทพมีฝนร้อยละหกสิบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup